สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ผมบ่าวน้อยอีสานมักม่วน มื้อนี้จะมากู้ว่าว ปล่อยว่าวไปแปดใน นะครับ
สาวโลกมึง
สาวลงเลยบ่ โอ้เสือกพี่น้องขึ้นไปพุ่น โตว่าวอยู่พูน สูงแห้งเลยครับ เสือกหลายโพดพี่น้องใส่ถัง ต้องใส่ถัง เสือกหลายไทยใส่ถัง
นึงขึ้นมาผู้หนึงก็
จะทำการดึงเสือก
ผมไปพี่
วาง
นี่เดี๋ยวฟังบ่
อู้สูงแห้งพี่น้อง แม่เห็นอยู่บ่ ขาวๆนะครับ นี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
อยู่ปลายไม้นี่เห็นมั้นี่
ไล่ไปฝุ่นบานกระเจียวมือกระยางโดมมากูกระสาวกระนำ
อยู่ปลายไม้นี่
ฝุ่นเอาไปฝุ่น
สาวไปพุ่น เสือกมัดนี่นี่แต่ว่าเสียวลงถัง เสียวลงถังนี่ นะครับ <coughs>
ลมยังวิ่งแห่
ทั้งเทิงมันแห้งเด้ สูงโพดดึงบ่ลงนะครับต้องดึงเสือกไปยาวๆจังซี่ ปล่อยทั้งเวิร์ดแปดในนะครับ พอครบหนึ่งในแล้วก็ เอามาลงถัง อืม สางลงสิ ยามปล่อยก็สิเอา ถังอยู่นี่เลยนะครับ เป็นไงจูบแห้งบ่
เจ็บมืออะ
เจ็บมือโอ้จนได้ใส่ถุงมือพี่น้อง
เอาเจ้า
เสือก
เจ้าก่อนนี่ เนี่ย
โอ้ย
ครบในหนึ่งแล้วก็ ทำการสางต่ออีก โอ้เบิดถังค่านี่ สาวเสือกลงแปดในพี่น้องนะครับ <coughs> ประมาณ แปดสิบเมตรถึงบ่
สิบเมตร
สามสิบเมตร แปดในกับแปดสามยี่สี่บาท สองร้อยสี่สิบเมตร เขาผูกอยู่นี่นะครับแล้วก็ผูกอยู่หันอีกนั่น ผูกหันอีกนะครับกันแบบว่านึงเถื่อมันอันนี้เนาะมันรุดเป็นหยังครับ ให้มีสาวเลย
บานนี้เฮาสิปล่อยมาจับมันสนมันออกไปฝุ่น
สาวสอง
จากอยู่
มันอยู่ในถังนี่
มันเป็นถังหน่อยได้นี่กูนถัง <laughs> เสือกเสือกมัดไว้นะครับ
แดง
โอ้
ธนูดีๆมาแดง
โอ้เห็ดธนูไหม
จับจับ
โอ้ยพูดละ
จับเสือก
เข่งครับขนาด
จับดึงแน่ดึงแน่นั่น ดึงแน่ดึงแน่
อู้เสียงมัน นั่นนั่นนั่น เสียง ตึ้ง ว้าวอย่าปล่อยได้
ถือไว้หรอ
สาวไปอีกนะครับ ดึงลงถังที่เดียวได้บ่ได้เพราะว่าเสือก เข่งแห้งนะครับลมแห้งพร้อม
จำไว้นี่
ลมต้องถึงอันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง กำลัง กูว่าวกำลังจะลงมาแล้วนะครับ นี่พี่น้อง นี่ โอ้หางยาว มันบ่ถึกน้ำบ่เดียว ลงมา
เร็วๆเจ้าเร็ว
เสือกอยู่หันกับสาวลงนะครับ ผู้นี้กับสาวเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเร็วเจ้าเร็ว มาแล้วมาแล้วอู้
เจ้าเจ้า
เออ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  เออเออ อู้หาง พูด หางนะครับ ห้วยพานั่นตัวนี้
เข้าเดียว เดี๋ยวเข้าเลย
เดี๋ยวพานั่นตัวนี้พาเอียงก็ พาเฮ็ดฝ่านั่นพาซาฟ้า ปู พี่น้องมึงนะครับ ปาดเงาลัดฟาดหอดพุ่นนะครับ ปาดนะ นี่ กำลังแกะเข้าวาว เสือกเสียไว้ในถังหันนะครับ ตัวตัววาวเฮาเป็นธนู ธนูวายตัวนี้ อืมตอนนี้กำลังจะกู้หาง เดี๋ยวเสียววาวขึ้นไปบ้านนะครับ วาวขึ้นไปบ้าน
หางกับซอกวิ่ง
หางกระสอบก็มี หันหนานมามึงเดียว หันหนานมาเบิ่ง โอ้ยบักใจเลย
ปีแข้งก่อนไม่ออก
ปีแข็ง โอ้ ธนู ธนูหวาย เป็นหวาย เที่ยวก้อนนี่เป็นไอ้ <coughs> ขวดพลาสติกบ่ซั่นกะ สายสารกะตานะครับนี่เบิ่งเบิ่งธนูพี่น้อง ธนูนะครับ ใส่ขี้สูบ แล้วก็หวาย ขั้นสนูเฮานี่ ล่นไฟอย่างดีเลยพี่น้องให้มันดำนะครับ ล่นไฟให้มันดำ ห่วยมีหอดกระสอบ โอ้โอ้ มีหอดเทียน โอ้ ได้ยกขันหาพร้อมได้นี่นะครับ เสือกเสือกแปดในนะครับโอ้ขากหลาย อืม ตอนสางจนได้ใส่ ใส่ยังก็ใส่ถุงมือน้ำนะครับใส่ถุงมือ เพราะว่าบริษัทมันจะเจ็บมือนะครับ เจ็บมือ โอ้ลำใหญ่ จะเอา ว่าวมาซ่อมนะครับ
เอานอน
แล้วก็เอาสนูไปซ่อมนำ
เกือบเรื่องของผมด้วย
อย่าง ผ้าห่มเห็นไหม
เดียว
ผ้าห่มนายพรานข่อย โอ้ นะครับ อ่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านพี่น้องวันนี้ครับมื้อนี้มา เอาว่าวลงซื่อๆ เดี๋ยวช่วงแลนก็จะเป็นช่วงแรงๆเนาะ คันมีเวลาก็จะไปถ่ายเบิ่งนะครับ เสือกแปดในถือว่าขึ้นสูงนะครับโดยปกติแล้วเขาก็แล่นกันประมาณ สามในสี่ในนะครับ คำว่าในนี่ก็คือเป็นช่วงช่วงหนึ่งเนาะของเสือกเสือก ที่เขาม้วนม้วนม้วนไว้ขายนะครับในเพิ่นในหนึ่งนะครับ
ฮะ ไม่ยัง แกให้หนู
เออเอาเอาไปนี่
เสียธนูไปซ่อม แก่ธนูอยู่นี่ ถือเอาเดียวเนี่ย นี่ นี่ ถือผ้าห่มนี่
เป็นยังมันจังบ่หลัง
หนาวมันละ
อืม
โอ้ทำไมมันหลังโอ้ก็มัน มันหลังมันยากจริง
เนี่ย
อืม
ลมแห้งโบราณแล้ว
อยู่ คันมันตามมันดังแห้งบ่
มาแล้ว
สายมันหยานดิ
มันหมดแล้ว
เราจะแกะเอา สนูออกไปไว้ ซ่อมนะครับ
เฮ็ดไหม
มันขึ้นไปแล้วมันดังอยู่มันดังค่อยนะครับ เสียงมันจะดังแห้งๆนะครับ
มันลง
ตอนนี้เราทำการแกะ แกะสนู
มันก็ดังมันยาก
โอ้มันยามได้บ่ดังโอ้ไปฟันฟันไฟไหม ฟันไฟไหม
กูห้างใหม่
บ่ดังแล้วมัน
เก่งกว่าอีก
ได้บ่ดัง เค็งเขาไหม
วันสนุกตก
ตอนนี้ทำการ เค็งเข้าไปอีกนะครับ มันหันมันย่านบ่ดังว่าท่านนะครับ ถือลมมันบ่ค่อยดังเนาะพี่น้อง อืม เออ ดังอยู่เว้ยบัดนี้ อืม อืม โอเคนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวที่ไปซ้อมสนูพี่น้องวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังผมเนาะบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ เดี๋ยวช่วงแล่นว่าว จิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่คันมีเวลา สำหรับมื้อนี้สวัสดีนะครับ
เอาบอก
อ่ะกลับเฮา
คุมแล้ว